โครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายประชานิยมที่พรรคเพื่อไทยทำสัญญากับชาวนาไว้อย่างสวยหรูว่าจะทำให้ชีวิตรากหญ้าอยู่ดีกินดีด้วยการรับจำนำข้าวตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ระหว่างโครงการกลับพบการทุจริตหลายร้อยคดีจนมีการคาดการณ์ว่านี่เป็นโครงการที่สร้างความเสียหายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมีชาวนาจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจนเกิดคำถามว่าพวกเขาทำเพื่อคนรากหญ้าหรือเพื่อใคร เพราะเมื่อโครงการนี้เริ่มขึ้นรัฐกลับเจอปัญหาขายข้าวไม่ออกค่ะเพราะแค่ราคาขายจากต้นทุนของเราก็สูงกว่าราคาข้าวจากประเทศอื่นตั้งเยอะหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต่างก็ออกมาคัดค้านเพราะเห็นแววเจ๊งแน่
ว่ารัฐบาลนั้นจะเดินหน้ากับโครงการรับจำนำข้าวนี้ต่อไปนะครับ
ล่าสุดค่ะความเห็นของทางฝ่ายการเงินเองนะคะ ก็หวั่นเกรงค่ะว่าโครงการรับจำนำข้าวที่ทำให้เกิดผลขาดทุน อาจจะกลายเป็นปัญหาทางการคลัง
ถ้าขืนดำเนินโครงการนี้ต่อไป มันก็จะกระทบในอนาคตในเรื่องของ ความมั่นคงทางด้าน การคลังได้
แต่รัฐยังคงใส่เกียร์เดินหน้าประกาศข่าวใหญ่ขายข้าวแบบ จี ทู จี ได้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เงินประชาชนแท้ๆแต่รู้ไม่ได้ว่าขายให้ใครราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนายกปูคะหนูไม่เข้าใจ
เรียนว่ายอดที่มีการขาย จี ทู จี แล้วก็คือ แปด ล้านตันยืนยันว่ามีการส่งออกจริงแต่ว่าเนื่องจากเป็นในเรื่องของข้อสัญญาระหว่างประเทศเราก็เลยไม่ได้เอารายละเอียดชี้แจงเดี๋ยวจะให้มีการชี้แจงในรายละเอียดให้ทราบค่ะว่าจริงๆแล้วเราทราบแต่ตัวเลขเพราะว่ารายละเอียดนั้นคงต้องให้กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงนะคะ
ตลอด สาม ปีของโครงการจำนำข้าวประชาชนไม่เคยได้รู้อะไรเคลียร์ๆเลยสักอย่างพอถามจี้มากเข้าคำตอบที่ได้รับคือแบบนี้ค่ะ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมาสามขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายเอ่อรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังยังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะสามโครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับ คือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะอืมข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้แปดร้อยเหรียญนะคะ
ท่านคะงั้นยังงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ
เราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง
ท่านเรียนถามจริง ๆ เลยนะ ที่ที่ ที่หายไปสองสามวันเนี่ย แล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลย แล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะ ตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมา แล้วมานั่งกันตั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
ทำไมนะ รัฐถึงอ้ำอึ้งนัก สืบกลับไปก็เจอพิรุธอยู่หลายจุด พิรุธจุดที่หนึ่งโป๊แตกตอนเจอหลักฐานแคชเชียร์เช็คค่าข้าวค่ะ เช็คค่าข้าว จ่ายเข้ากรมการค้าต่างประเทศสองใบ มูลค่ากว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งปกติการค้ากับรัฐต่างประเทศ เช็คก็ควรมาจากธนาคารต่างประเทศ แต่เช็คอันนี้กลับมาจากแบงก์ของไทย แถมคนเซ็นเช็คยังเป็นคนไทย ชื่อนายสมคิด พิรุธจุดที่สอง นายสมคิดเป็นผู้แทนของบริษัทจีนชื่อ จี เอส เอส จี และไหหนาน ที่รัฐอ้างว่าขายข้าวแบบ จี ทู จี ด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้แทนฝ่ายจีนอีกสองคนคือ นายรัฐนิตและนายฤทธิ์ โดยมีเสี่ยโจทำหน้าที่เอาข้าวออกจากโกดัง แต่พอปปช.สืบกลับไปก็ถึงกับอ้าปากค้างค่ะ เพราะสองบริษัทจีนนี้ไม่ได้ถูกมอบหมายจากรัฐจีนให้มาทำสัญญา จี ทู จี กับไทย ไงรัฐบาลถึงไม่รู้ แล้วยังให้สิทธิ์ จี ทู จี กับพวกเขาอีกล่ะคะ พิรุธจุดที่สาม แล้วเขาเอาข้าวออกไปไหน ถ้าไม่ได้ไปจีน เราก็สืบต่ออีกสิคะ แล้วก็พบว่าข้าวที่ถูกนำออกมาจากสต็อกของรัฐในราคาที่ต่ำกว่าตลาดเพราะไม่มีคู่แข่ง ไม่ได้ไปนอกอะไรหรอกค่ะ แต่ถูกแอบเอาไปขายต่อให้บริษัทเอกชนในไทย ก่อนจะเวียนเทียนกลับเข้าโครงการจำนำข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาดอีกครั้ง รัฐเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน จุดที่น่าสนใจก็คือ มีบริษัทหนึ่งเกี่ยวข้องกับการซื้อขายแบบปลิ้นปล้อนนี้เสมอชื่อ สยามอินดิก้า พิรุธจุดที่สี่ เดี๋ยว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 ขอย้อนกลับไปหาเหล่าผู้แทนจากบริษัทจีนเก๋อีกทีค่ะ พอสาวลึกกลับไปที่คนพวกนี้ ก็พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทสยามอินดิก้าด้วยกันทั้งสิ้น มาถึงจุดเนี้ย หนูขอรู้หน่อยเหอะ ว่าเจ้าของบริษัทสยามอินดิก้าเขาคือใคร เขาก็คือ เสี่ยเปียง คนสนิทของนายทักษิณชินวัตรนั่นเอง เคลียร์หรือยังคะ ว่าทำไมรัฐถึงไม่อยากแอะเรื่อง จี ทู จี มาตลอด
นำไปให้บริษัทสยามอินดิก้าจำกัดนำไปขายต่ออีกทอดหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับกรมการค้าต่างประเทศและประเทศชาติอย่างร้ายแรง
แค่สามปี โครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนายกปูสร้างความชิบหายอะไรบ้าง ผลาญเงินชิบหายค่ะ รัฐขาดทุนไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านบาท นับเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายให้ประเทศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย คุณภาพข้าวไทยชิบหาย ชาวนารีบปลูกข้าวจนลืมใส่ใจคุณภาพ อัดสารเคมีเกินค่ามาตรฐาน ภาพลักษณ์ข้าวไทยก็ชิบหายค่ะ ภาพข่าวข้าวเน่าค้างในโกดังแพร่ออกไปทั่วโลกจนภาพลักษณ์ข้าวไทยเสียเกินเยียวยา ตลาดข้าวไทยชิบหาย เมื่อข้าวไทยขายแพงกว่าเพื่อน เขาก็ไปซื้อที่อื่นจนยอดส่งออกลด ถูกโค่นแชมป์และภาคเอกชนเจ๊งไม่เป็นท่าเลยค่ะ ชาวนาก็ชิบหาย โดนเบี้ยวไม่รู้กี่รอบ ประท้วงไม่รู้กี่หน แต่ชาวนาก็ยังร้องขอจำนำข้าว เพราะเข้าใจว่าได้เงินง่าย เป็นโครงการที่ปลูกฝังให้ชาวนา รอการช่วยเหลือจากรัฐฝ่ายเดียว สุดท้าย โครงการที่บอกว่าทำเพื่อชาวนาคนรากหญ้า แต่ตอนจบ คนตัวเล็กๆอย่าง ชาวนา เจ้าของโรงสี ข้าราชการ กลับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตที่เกี่ยวกับจำนำข้าวมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คดี ส่วนนักการเมืองก็ลอยตัวสิคะ กว่า ห้าแสนล้านที่เสียไป ทำอะไรได้มั่ง ถ้าอยากให้ชาวนาอยู่ดีกินดี เงินก้อนเนี้ย แบ่งให้ชาวนา สี่ล้านครัวเรือนเป็นเงินสดๆ ยังได้ครัวเรือนละตั้งแสนกว่าบาท โดยไม่ต้องพึ่งโครงการจำนำข้าวด้วยซ้ำ ส่วนข้าวเน่ากว่า แปดแสนตัน เยอะขนาดนั้น รู้ไหมคะ ว่าเอามาเลี้ยงคนไทย หกสิบห้า ล้านคน วันละสามมื้อ เราจะมีกินกันอิ่มน้ำถึง สามสิบ วันเต็มๆเลยค่ะ สูญเสียมหาศาลขนาดนี้ต้องมีคนรับผิดชอบค่ะ พวกเราต้องช่วยกันจับตาดูคนรับผิดชอบคดีนี้ เพราะกฎหมายใหม่ ใครโกงเงินเราไป โกงไปเท่าไหร่ นอกจากจะโดนคดีอาญาแล้ว เขายังต้องเอาเงินที่เขาโกงไป มาชดใช้คืนให้พวกเราด้วย ถ้าเราช่วยกันติดตามคดีนี้ ประเทศที่รักของเราจะไม่เจ็บตัวฟรีแน่นอนค่ะ